มาแก้แดด
นี่ไงอาจารย์
ธาตุด้วย
อืม
จะดี
อืม
ทีนี้มันมีนิดหนึ่งที่ต้องแก้ไขมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ว่านวางที่ธาตุแต่มันต้องเป็นระวางที่ล็อกเลยเมื่อวานจำได้ไหมถ้าราศีนั้นอยู่ในธาตุไฟเป็นราศีธาตุไฟนะครับนวางที่คุณเลือกต้องเป็นนวางอาทิตย์
ค่ะ
อ่านวางอาทิตย์คือ
ธาตุน้
แต่จริงๆ
นวาง
ไฟ
จริงๆมันก็คือไฟนั่นแหละแต่มันก็เป็นแทนที่มันจะตั้งสามไฟจะเป็นไฟอาทิตย์เท่านั้นโอเคนะซึ่งมันจะเป็นนวางลูกที่ห้าในราศีธาตุไฟนั่นเอง
ำไฟใช่ ระหว่างธาตุน้ำ
จำได้ไหม
จำได้
อ่าเพราะนั้นระหว่างวันที่ห้าตลอดนะอาทิตย์เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเนาะ
โอเคนะ เดี๋ยวจะมาบอกอีกคนว่าแล้วมันได้เลิกอะไรเดี๋ยวคอยดูอีกทีส่วนถ้าเป็นธาตุดินให้ใช้นวางที่เป็นนวางจันทร์
อืม
ในในราศีธาตุดินนะครับเลิกที่อยู่ในราศีธาตุดินก็สองมันก็คือธาตุดิน
อืม
มันเป็นเรื่องของลูกค้าหรือว่าเรื่องของอะไร
ของเลิก
อัน อันเนี้ยครูอยากให้จำไว้ว่าฤกษ์เนี่ยมันประกอบด้วยสี่
เรื่องของการเปิดรับถูกไหม
ในการ
ธาตุ
ลูกค้า
หาเลิก
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ไฟ
ไฟ
ให้เลือก
ดินลม
ดินลม
นะสมมติ
น้ำ
น้ำ
ถ้าเลิกเลิกที่เราต้องการมันอยู่ธาตุไฟ
เพราะฉะนั้นอาทิตย์มันคือไฟ มันคือระหว่างลูกที่ห้าของ
ให้พยายามให้เลือกนวางลูกนี้
อะไรของมหันตโน
มันมันมีตั้งหลายอย่างอะที่ที่เหมือน
ก็
เป็นระหว่างลูกแรกของมหัน
ลูกค้า
ก็
ตโนใช่ไหมเพราะว่าฤกษ์แต่ละฤกษ์จะต้องประกอบด้วยไฟดินลมน้ำ
ต้องดูว่าพี่จะเอาเลิกอะไร แล้วเลิกนั้นมันอยู่ในธาตุอะไร พี่ต้องการเลิกอะไรก็ดูอีกที
ละเอียดดีไหม
ดี
นึกออกไหมฮะ
อ๋อ เพราะมันมีอะไรนะกิจการของลูกค้ามีตั้งเยอะแยะ
ดีค่ะ เพราะหนูไม่เป็นเลย
ก็แล้วก็พี่ต้องดูว่าพี่จะเลือกเลือกอะไรเขา
เห็นไหมเรียนมาตั้งหลายพัน
นะ
ตอนนี้ต้องการ
สู้ร้อยห้าบาทไม่ได้เลย
เสื้อผ้านี่
ใช่เรียนมาสามพันยังสู้ไม่ได้เลย
เป็นของของ ของเจ้าของ
ของของเขาสิ เขาพี่อยากหาเลิกอะไรให้เขาล่ะ สมมติถ้าพี่อยากหาเลิกมหัทโนมหัทโนหรือมหัทโนอยู่ในธาตุไฟถูกไหมครับสมมติถ้าเราต้องการเลิกมหัทโนหรือหาให้ลูกค้าหรือหาให้ตัวเองก็เถอะก็ให้พยายามเลือกอะไรครับ นวางที่เป็นนวางอาทิตย์
กินอะไรที่ไม่อ้วนทานโลก
ไม่หมายความว่าของผู้เป็นเจ้าของกิจการนั้นถูกไหม
ไม่อ้วน ต้มอบ อยากให้ลดน้ำหนัก
ก็ถ้าเราหาให้เขาก็ต้องหาให้เขาต้องพี่หาให้ใคร
เออกินไปเหอะหิว
ไม่มันหมายถึงว่าลักษณะของกิจการของเรา
ยังดีกว่าดีกว่านมข้นหวาน
เออต้องถามว่าเลิกเขาต้องการบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับเลิกอ่ะพี่
โอ้ยอ้วนเร็วมากเลยอ่ะ อ้วนทีแบบ
สมมติถ้าอยากรู้ว่าเลิกเนี่ยเขาต้องการเขาอยากเลิกไปเปิดกิจการเราก็ต้องหาเลิกเปิดกิจการก็เกี่ยวกับกิจการ
มีคนทัก
แล้วจะเป็นความดันสูง
แต่ถ้าการต้องการเลิกที่เขาบวชหรืออะไรหรือลูกหรือแต่งงานอาจจะต้องเป็นเจ้าตัวอะไร
ก็หัวใจเสร็จแล้วก็ไตวาย
มันขึ้นอยู่กับเลิกก่อน
ไตวาย
ซึ่งสังเกตว่า
ไต อ๋อ
นวางอาทิตย์
ไม่ตายหัวใจไม่วาย
ในธาตุไฟจะเป็นมหัทโนเสมอด้วย
แต่น้องเกิดลาเบาหวานมาต้นปีไม่เป็นไรเลย
มันเป็นฤกษ์ดีนั่นเองมันเป็นเหตุผลที่ตรงนี้หนึ่งสองแปด
อายุหนูยังน้อยการทานทาน
ยังไม่ดีถ้าดีมันไม่เป็น
หกเนี่ย มันจะทำให้ฤกษ์ที่ได้เป็นฤกษ์ดีหมดเลย เมื่อวานผมบอกดูดีครับธาตุดินราศีธาตุดิน
ทุกวันเนี้ย ทุกวันเนี้ยกินอาหารเสริม หลังอาหารกินวิตามินซี
เป็นนวางจันทร์
น้ำมันตับปลา
ธาตุดินนี่อะไรครับ
ยาบำรุงเลือดแค่เนี้ยสามเม็ด
ลองดูนะครับในธาตุดินราศีธาตุดินแล้วนวางลูกที่เจ็ดหรือเป็นนวางจันทร์ลูกเจ็ดมันคือเรื่องอะไรฮะ
แล้วก่อนนอนกินนมผึ้งเม็ดหนึ่ง
ภูมิ ปาโล มันจะเป็นเสถียรฤกษ์คือฤกษ์ที่ครบลูกนั่นเอง ส่วนราศีธาตุลม ให้เลือก นวาง ราหู
ระวังนะ
นวางที่เป็นราหู
อืม
ซึ่งมันจะเป็นนวางลูกที่ห้าในราศีธาตุลม มันเป็นราศีมันเป็นฤกษ์อะไรครับ
เทวี
เทโอ้ยเทวีสิพี่เทวีสิครับ ธาตุลม
เทวีเทวี
เป็นเทวี
เทวี สังเกตนะครับแล้วมันจะเป็นตำแหน่งดีของฤกษ์มันจะเป็นมันเป็นนวางของฤกษ์ดีหมดเลยส่วนธาตุน้ำราศีธาตุน้ำนะครับให้เลือกนวาง ศุกร์ ซึ่งมันจะเป็นลูกที่สี่ในราศีธาตุน้ำมันเป็น
ราชา
ราชาฤกษ์เสมอถ้าล็อกตามนี้มันจะได้ฤกษ์ดีหมดเลย
อืม
ก็คือมาทโน ภูมิปาโลถูกไหมครับแล้วก็เทวีแล้วก็ราชา เมื่อวานที่โอบอกว่านั่นแหละมันปรับตรงนี้นิดนึง
เกิดราชา
แล้วนวางเนี่ยถ้าเลือกล็อกถ้าล็อกตรงนี้ปุ๊บ
เอาเหรอแสดงว่า
ฤกษ์ดีหมดเลย สังเกตว่าถ้าวันนี้เราเช็คแล้วว่ามัน
น่าภัยทางน้ำไง
วันนี้ดีดีดีแล้วนะล็อกฤกษ์ตามเนี้ย
ระวังลื่นล้มเกี่ยวกับน้ำก็ได้
มันจะไม่เสีย แต่เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะใช้ฤกษ์อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าหมากัด ชอบไล่กัดอะไร
มาทโนภูมิปาโลเทวีหรือราชา
สัตว์มีเขี้ยวนะ เดี๋ยวโดนแมวข่วนก็ได้
เขาจะทำอะไรเปิดร้านเปิดอะไรเราก็ดูที่มันสบายสบาย
ไปเลี้ยงแมวอ่ะ
แต่ถ้าจะแบบ
ลิงชน
ขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่
ผมบอกว่าอาจารย์ว่าราชาเลิกเป็นธาตุน้ำแต่ตัวผมอะ มันเป็นธาตุไฟนะทำไง
ก็
ถ้าอาจารย์ฟัง
มันเป็นเหตุเหมือนกันถ้าเป็นฤกษ์เกิดแล้วเราไปดูนวางคนเกิดราชานะครับ
แล้วคนที่ทำเป็นเป็นพวกศาสนาอิสลามเขาก็ไม่ทำพวกฟาร์มหมูได้
แต่เผอิญว่ามันเป็นนวางอื่นเนี่ยชีวิตมันก็ไม่ใช่ราชาซะทีเดียวแต่ถ้าเกิดใครเกิดราชาแล้วเป็นนวางหกอีกมันก็จะราชาจริงพูดง่ายๆมันจะเป็นราชาแบบสบายจริงๆเพราะฉะนั้นบางคนบอกไอ้เกิดฤกษ์เทวี
ทำไม่ได้ เพราะเขาไม่รับหมู อืม อืมไม่เคย
แต่เทวีมีสี่นวางถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเทวีด้วยนวางราหูด้วยอันนี้ก็เทวีจริงคือมันจะดีดีสุดยอดเพราะในดีมันก็มีดีสุดแต่ในดีมันก็มี
อ๋อเหรอ
drop ลงมาแต่ก็คือดีแล้วถูกไหมครับ ก็คือดีในดีครับอันนี้คือดีในดีอีกทีอันนี้คือดีสุดในราชาถ้านวางนวางนี้นวางหกนวางราหูก็ดีสุดในในโลมในเทวี นวางสองก็ดีสุดในภูมิปาโลคือในสี่โลกนั้นนวางนี้ก็ดีสุดถ้าเลือกได้แล้วมันไม่ติดอะไรครับมันผ่านเกณฑ์อย่างอื่นแต่มันต้องผ่านเกณฑ์อย่างอื่นด้วยนะ ผ่านจะอ่านั่นแหละผ่านเกณฑ์ต่างๆแต่นวางนี้ถ้าเลือกได้คือดี
เหมือนตอนนี้ ใช่ใช่ไหม
ดีในดีอีกทีหนึ่ง
พูดถึงตอนนี้ก็ดูอ้วนเหมือนกันหน้าแบบใหญ่เหมือนกัน
เนี่ย
ไฟคืออาทิตย์ ไฟคืออาทิตย์
อะไรอะไร
ไฟอะไรโลคะ นิ่มๆเบาด้วย
นะ เอาไฟมหัตโน
โล
ลูกที่ห้าในราศีธาตุไฟมันจะเป็นอยู่ในฤกษ์มหัตโนฤกษ์
น้องเตรียมรองเท้า จะไปขึ้นภูเขา
ไหมพอลูกที่ห้ามันเข้าฤกษ์ที่สองแล้ว
นิ่มด้วยเบาด้วย
เออพวกเราจำลูกระวางได้เนาะ
จำได้ค่ะอาจารย์
เออเพราะว่าลูกระวางเนี่ยก็จะเริ่มต้นสตาร์ทที่ต้นธาตุไปจบที่ปลายธาตุ
ต้นธาตุ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนวางลูกที่ห้ามันก็คือจะอยู่กลางธาตุ อยู่ตรงกลาง
นอกจากวรโคตนอกจากครูเอกก็มีอันนี้อีกที่ใช้แล้วดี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 ได้อีก ในนี้มันจะไม่มันจะเป็นเลิกดีหมดเลยถ้าล็อกตามในปุ๊บมันจะเป็นเลิกที่ดีหมดเลยเพียงแต่ว่า มันติดอะไรไหมก็ไม่รู้
ถ้ามันติดพิษอ่ะก็ต้องพยายามให้ได้วรโคต
อ๋อ
แต่จริงๆอ่ะนวางลูกที่ห้ามันได้วรโคตนวางแล้วหนึ่งห้าเก้าทีนี้นวางลูกที่หนึ่ง
หนึ่ง
ลูกที่หนึ่งอ่ะมันต้องเป็นราศีทวารเท่านั้นคำว่าราศีทวารอ่ะก็คือราศีเมษราศี
อืม ในกรกฎ
กรกฎ แล้วก็ตุล
ตูนมัง
แล้วก็มังกรใช่ไหมมันคือนวางลูกที่หกเป็นนวางเดียวกับราศีที่เขาอยู่ทีนี้วรโคตก็ไม่ได้ดีทุกทุกอันเห็นไหม
มังกร ค่ะ
เออวรโคตก็ไม่ได้ดีทุกอัน
ครูครูครับ ครูครับเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าลูกที่หนึ่งของราศีทวารคืออะไร
ราศีทวารคือราศีแกน
อ่ะอันนั้นทราบลูกที่หนึ่งของ
ระหว่างลูกที่หนึ่งเป็นวรโคตนวางของราศีแกนเพราะนั้นทุกราศีกรณีธาตุไฟเนี่ย มันจะเริ่มต้นด้วยสามหกสี่เพราะนั้นระหว่างลูกที่หนึ่งของราศีธาตุไฟคืออังคารเมษ
อ๋อ อ่า ก็คือ
รา
ราศีทวารทั้งหมดแต่ว่าเป็นลูกที่หนึ่งของราศีทวารก็คือวรโคต
ใช่ใช่คือวรโคตนวางส่วนกลางธาตุคือคือเสถียรราศีระหว่างลูกที่ห้าจะเป็นวรโคตนวาง
ไอ้ตรงเนี้ยที่หญิงวงวงไว้มันเป็นวรโคต
อ่า อย่างธาตุดินเนี่ยวรโคตนวางคืออะไรเราก็เริ่มต้นด้วย
ธาตุดินวรโคตนวาน
เจ็ดแปดห้าสามหกเพราะนั้นนวางนวางศุกร์ สามหกหกคือพฤษภเป็นวรโคตนวางเพราะว่าเป็นราศีเดียวกับพฤษภใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าของโอมเขาอ่านเจอมาว่าให้ได้ธาตุดินที่เป็นดาวจันทร์ ใช่ไหมธาตุดินที่เป็นดาวจันทร์เนี่ยมันก็จะต้องเป็นลูกที่เจ็ด ของธาตุดินเพราะว่าดินเนี่ยต้องสตาร์ทด้วยเสา ใช่ป่ะดินอ่ะเจ็ดแปดห้าสามหกสี่สองนะเจ็ดแปดห้าสามหกสี่สองเพราะนั้นสองในธาตุดินอ่ะ จะอยู่ระหว่างลูกที่เจ็ดตลอด
ระวังอยู่ที่ห้า
อันนี้ใครงงไหม
ระวัง ระวัง
ไม่งงนะลูกค่อยๆจำไป จดไปก่อน จดไปก่อน เนาะ
ค่อยๆทำความเข้าใจ
ใช่จดไปก่อน เทอมก็ไปเกลาเอา
แล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
อ่า เรื่องก็มาเรียนใหม่ อ่า
อาจารย์เขาวางยาไว้เพื่อที่เทอมสอง
ไม่หรอกถ้าพวกเราให้เลิกบ่อยๆอ่ะพวกเราจะรู้เองโดยโดยอัตโนมัติเลยตอนที่ครูเรียนกับอาจารย์ชัชวาลก็เป็นครั้งเดียวแต่ด้วยความที่ ครูใช้บ่อยๆพยายามที่หาครูก็ตั้งฤกษ์ ตั้งวอลเปเปอร์ครูก็ตั้งฤกษ์ใครจะทำอะไรครูก็วางคือหาบ่อยๆไงหาบ่อยๆมันก็จะเก่งเออ
แล้วมันจะยังไง
เทอมสองเทอมสองเทอมสองอาจารย์เปิดพฤษภาเหรอคะ
เทอมสองเปิดสิบหกพฤษภา
เข้า
ลงชื่อตอนเมษา
ลงไว้ก่อนได้ไหมคะ
นะ
ลงไว้ก่อน
ลงไว้ก่อนเมษาไง
ไม่ลงกับอาจารย์ไว้ก่อน
เขาไม่ได้เขาไม่ให้
อาจารย์ เอาเข้าจริงพอไล่มันไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ไปเริ่มต้นที่
ถูก
ที่นั่นเอง
โอ้
เราแค่ไล่ตัวข้างในนี่ให้ตรงแค่นั้นเอง
ให้เราให้เราจำให้แม่นว่านวางเริ่มจากต้นธาตุ
ค่ะ
ที่ปลายธาตุ
เพราะจำราศีเมษราศีเดียวเราไล่ข้างในได้ก็ไปได้เลย
ได้ ใช่แล้วก็ แล้วก็ เริ่มต้นด้วยธาตุไหน ก็ต้อง ราศีทวารเริ่มก่อนก็เป็น
อ่ะ
ที่ปลายธาตุ
อ่ะดินก็เริ่มจากดินก่อนน้ำก็เริ่มจากน้ำน้ำก็เริ่มจากสอง
อ่าจันทร์น้ำก็เริ่ม
ไฟก็เริ่มจากหนึ่ง
อ่าใช่ คราวนี้ราศีกลางธาตุมันก็เป็นดาวอาทิตย์แน่ๆของธาตุไฟ เพราะยังไงมันก็อยู่กลางธาตุมันก็ต้องอยู่ระหว่างพฤหัสอาทิตย์อยู่ราศีไหนมันก็ต้องอยู่ระหว่างพฤหัส เข้าใจไหมเออ
เพราะถ้าไฟคือลูกที่ห้าในไฟมันจะเป็นอาทิตย์เสมอ
อืม
ลูกที่เจ็ดในดินก็จะเป็น
ก็เป็นจะเป็น
จันทร์เสมอลูกที่ห้าในลมก็จะเป็นราหูเสมอ
เพราะว่านวาง
ลูกที่สี่ในน้ำก็จะเป็นศุกร์เสมอ
อ่า เออจริงอ่ะอาจารย์
พอพอเราเรียนไป ลึกๆอ่ะมันไม่มีอะไร ก็มีแค่เนี้ย
แล้วมันก็จะได้เป็นมหัตโน
เขาก็วางเลขเก่งนะให้มันอยู่อย่างนี้เสมอได้นะ
มันจะไปยากตอนพยากรณ์เนี่ยตอนดาวเคลื่อนยาวดาวย้ายแล้วโอ้โหดีว่ะ ใช่ไหมเพราะพฤหัสของแต่ละคนไม่อยู่ที่เดียวกันบางคนก็กุมรักบางคนก็ไม่กุมรักแล้วมันจะถ่าย นั่นแหละคือความยาก
ยังมีเรื่องมาตรฐงมาตรฐานอะไรของเราอีกนะอาจารย์
ต้องจำองค์เกณฑ์อีกอะ
อะ
องค์เกณฑ์ไงคะองค์เกณฑ์ต่าง
ใช่
แต่
องค์เกณฑ์มันเยอะ
เราต้องเอาไปผ่านเกณฑ์ของการอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
องค์เกณฑ์มันเยอะ
ไม่ค่อยเก่งจากราศีภาคพยากรณ์
องค์เกณฑ์มันเยอะมาก
ไม่มันอยู่ที่จริต
คือต้องไปหาเรียน เพราะว่าแต่เรียนกับอาจารย์เอกอะ ที่เรียนออนไลน์อะครูเขาสอนครูไม่รู้แล้วครูก็เลยไม่ได้
เรียนไปเรื่อยๆผมมาอยู่กับครูแล้วหกปีแล้วเนี่ย
เพราะฉะนั้น
เพิ่งยังบางเรื่องยังเพิ่งรู้เลยบางเรื่องยังเพิ่งรู้เลย
พี่อังคารอยู่หกปีแล้วเหรอ
ปีจะหกปีแล้วเนี่ยมาอยู่กับครูจะหกปี
อ๋อ หกปีตกใจ
ส่วนไทยอะอยู่มาสอง
ต้นปีที่แล้ว
จะสามปีแล้ว
เกิดเกิดอยู่ เกิดอยู่หกปี
อยู่หกปีแบบนี้
เออ เป็นพ่อหมอไปแล้ว
หัวย่อย จะเป็นหัวย่อย
ต้องเอาไข่มาค่ะ พี่แอนไม่ต้องลงหรอกบังคับเพื่อนไข่ ไไม่ไข่มันสดจริงๆนะออกมาดูเลยนะ ไม่เล่นไข่อ่ะถ้าเกิดมันสดอ่ะแดงมันจะนูนขึ้นมา เข้าใจไหมเนี่ย เอาไหมคะพี่
ไม่ทัน
สวย
มันเลขเจ็ดตัวเดี๋ยวจะได้ดาว
สองเจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดเก้าสามศูนย์ห้าเจ็ดสองเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดเก้าสามนะคะ ร้อยยี่สิบห้าบาท
งงไหมไม่งงเนาะเดี๋ยววันวันจันทร์ช้าเร็วไหมวันจันทร์จะสอนตั้งชื่อ
ค่ะ
การตั้งชื่อเพราะฉะนั้น
ไปมีลูกอาจารย์
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันอาทิตย์อ่ะ
สอนตั้งชื่อ
วันอาทิตย์หรือว่าวันเสาร์อ่ะเดี๋ยวครูจะถ่ายอันเนี้ยลงไปใน ลงไปใน
ในละ
ลงไปในไลน์ส่วนถ้าใครอยากจะซื้อหนังสือก็เดี๋ยวสั่งมาใช้ก็ได้เนาะ
ถูกไปนะ
หรือว่าให้ใครรับภาษาซื้อให้
โตไปกว่านี้
แต่ครูไม่ครูซื้อไปแล้วว่ามันเล่มเท่าไหร่น่าจะสามร้อยห้าสิบ ของอาจารย์จีระ เดี๋ยวครูจะ
เอาไปทอด
ถ่ายข้างหน้าแล้วก็ถ่ายบางข้อความ
เฮ้ยไข่มันสุกจริงนะสดจริง
อาจารย์จีระ
เมื่อวานเมื่อวานคุณมีหนังสือเล่มไหนหนังสือเรื่องบอก
คน
หนังสือที่บอกว่าหนังสืออะไรเมื่อวานมีหนังสืออยู่เล่มที่เขากอดไว้อะ
ว่า
ที่บอกให้เลิกอะ
อ๋อ อันนั้นคือไม่ใช่ว่าบัตรจันทร์
ซื้ออ่ะแม่ไม่
จะเอา